ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ไฟเราก็ได้พอดีแล้วนะ กำลังอ่อนๆพอดีเลยเอาแค่นี้พอนะเดี๋ยวหอมๆผุๆนะโอ้เป็นแซ่บๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้ ดูครับ เป็นแซ่บครับ เป็นแซ่บดีครับเมนูมื้อนี้แซ่บหลายครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ ได้เมนูพิเศษนะครับวันนี้ก็ได้นี่เลยนะครับไก่บ้าน แต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่ามันมีสีแดงเยอะนะครับเดี๋ยวจะมีผล กับช่อง เดี๋ยวเราจะ มื้อนี้จะเฮ็ดเมนู อีหยังดีเนาะนี่เนาะ เมนูย่างกับต้มดีกว่านะครับวันนี้ได้ไก่บ้านมา2ตัวนะครับนี่ ก็คือไก่บ้านเฮานี่แหละเพียงแต่ว่าให้เพิ่น ทำให้สำเร็จนะครับเราไม่ต้องทำเองอันนี้ตัวละ120นะอันนี้ก็160เนี่ย คือเป็นไก่บ้านที่เราไม่ต้องมาแบบ ถอนขนอะไรเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ไปจัดการ ย่างแล้วก็ต้มกันเลยนะครับเพื่อนๆเอาแบบ แซ่บๆกันเลยครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาก่อไฟดังไฟนะครับเป็นคนดังแต่ว่านี่ครับมีอะไรให้เพื่อนๆดูก็คืออันนี้ก็เป็น ของหาดูยากนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวพอดียายซื้อมาจากรถ เล่นะฮะรถเล่นะ นี่ครับเพื่อนๆนี่มันจะเป็นลักษณะแท่งแบบนี้ นี่ครับ แท่งแบบนี้ก็ หาดูยากที่บอกว่าหาดูยากเพราะว่า มันจะเป็นยางไม้นะเพื่อนเนี่ยยางไม้ยางติดไฟนะ ยางไหม้นะสมัย ตะกี้แต่ก่อนนะ นี่ครับ ยางไม้ชนิดนี้นะครับติดไฟนะเขาเลยเอามาพันใส่ไม้นะครับเหมือน ไม้ขีดไฟใหญ่นะนี่ครับ แล้วก็ เอาไว้ ก่อไฟนะเดี๋ยวผมจะจุดให้เพื่อนๆได้ดูนะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปก่อไฟกันเลยนะ นี่ครับดีมาก เดี๋ยวเราก็จะทำการจุดให้เพื่อนๆดูนะครับ จุดสิ่งนี้นะนี่ครับ เราก็เตรียม จุดให้เพื่อนดู เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะ ชาวบ้านนะ เอาไว้ จุดไฟ นี่เพื่อน เราก็ใส่ลงไป ตึ๊บแบบนี้ เราก็เอาฟืนที่เหลือ เราก็เอาฟืนที่เหลือนะ นี่ เริ่มอ้อยแล้วบัดนี้ นี่ครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ นี่เขาจะเป็นแท่งแบบนี้ เก็บไว้ใช้ครั้งละ1อัน นี่ครับ พอไฟติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเติมถ่านนะครับ พอไฟติดเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราก็มาใส่ถ่านกันนะ นี่ใส่ถ่านค่อยๆใส่นะ ค่อยๆใส่นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จในการ จุดเตา เตรียมเตา จุดเตาเตรียมเตาในการ เดี๋ยวจะปิ้งไก่ อันนี้เป็น เมนูปิ้งไก่นะ เรียบร้อยครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ไฟเราก็ได้พอดีแล้วนะ กำลังอ่อนๆพอดีเลยเอาแค่นี้พอนะเดี๋ยวเราก็ ทำการ เอาตะแกรงมาวางเนี่ย นี่ครับ ได้ตะแกรงแล้ว ตะแกรงใหม่ด้วยนะ ตะแกรงปิ้งย่างใหม่นี่ครับเพื่อนนี่มาดูนี่ นี่อันนี้ก็เป็น ไก่บ้านที่เรา ทำความสะอาดแล้วก็เราก็ ทำเป็นชิ้นๆแล้วก็หมักนะเครื่องหมักก็ไม่มีอะไรมากครับรสดีเกลือแล้วก็ กระเทียมนะครับกระเทียมนะครับนิดหน่อยนะครับ หมักแบบหอมๆบ้านๆนี่นะนี่นะครับสำหรับไก่บ้านนี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มย่างกันเลยนะ นี่ครับ ไฟอ่อนๆก่อนนะ ไฟน่าจะอ่อนแล้วล่ะ โอ้ โอ้เป็นแต่แซ่บป่ะ สุกมากก็คือสีพอดีเนาะ อันนี้เป็นไก่บ้าน ไก่บ้านแท้นะเพื่อนไก่บ้านแท้ๆ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรามารอดู ตอน ปิ้งเสร็จนะครับ ไฟกล้านิดนึงก็ ต้องเคี่ยวพริก ปิ้งไก่ หอมๆ เพื่อนๆท่านใด หิวก็มา ชิมปิ้งไก่ด้วยกันเด้อ กำลัง เริ่มหอมๆแล้วนะเพื่อน ของดี อีสานบ้านเรานะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับเพื่อนๆดูสีสันนู้ยดูครับ ชิ้นนี้นะ เนื้อแดงๆนะ อร่อยอร่อยนะเพื่อนดู น่องนะ โอ้โหเดี๋ยวจะไปตำแจวนะเดี๋ยวจะให้ยายตำพริกแจ่ว นะครับกินกับ ปิ้งไก่หอมๆนะครับ ดูครับเพื่อนๆสุดยอดไปแล้วสุดยอดไปเลยนะครับปิ้งไก่บ้านนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวจะพาไปตำแจ่ว ทาน ปิ้งไก่ร้อนๆนะครับตอนเช้านะครับด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับเพื่อนๆน่าอร่อยมาก แซ่บๆครับเพื่อนๆตอนนี้ปิ้งไก่ของเราก็ได้สุกแล้วนะเดี๋ยวเรามาทำการ ตักใส่จาน นี่เดี๋ยวให้ถ่ายให้เพื่อนดูตรงนี้นะ นี่ ว้าว ชิ้นนี้น่าอร่อยนะพาวเนาะ ดู โอ้ อันนี้น่องนะ น่องน่าอร่อยนะ กำลังสุกกำลังพอดีเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเอาดำๆออกนิดนึง โอ้ดูชิ้นนี้นะ น่าอร่อยไหม น่าอร่อยจริงๆอันนี้มีขาด้วยนิดนึง เดี๋ยวให้ยายปิ้งเจียวไปตำเจียวนะ ตำเจียวให้ยายตำเจียวให้ โอ้นี่น่องนี่โอ้ดูครับเพื่อน เอามาเดี๋ยวสิ ครับเพื่อนๆต่อจากปิ้งไก่เท่าก็ได้ต้มไก่น้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว พอดีขั้นตอนต้มไก่ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่ามัวแต่ไปปิ้งไก่นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะว่า ต้มไก่ของเขาเป็นแซ่บส่ำใดนะครับต้มไก่บ้านนะครับหอมๆนะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งตักให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับนี่ครับ อุ้ยตัวเป็นแต่แซ่บครับ ต้มไก่บ้านครับนี่ ต้มไก่บ้านนะครับเป็นตาแซ่บนะครับเพื่อนๆท่านใด หิวก็มา ทานต้มไก่นำกันเด้อครับนี่ต้มแบบ บ้านๆเลยต้มไก่บ้านเนี่ย หอมๆผุๆนะโอ้เป็นตาแซ่บนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้ ดูครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวไป ทานข้าวกับปิ้งไก่แล้วก็ต้มไก่นะ ก่อนนะครับเติมพลังกันก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มารับชมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ เป็นแซ่บครับ เพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ตำแจ่วเรียบร้อยแล้วนี่แจ่วพริกอ่อนนะครับนี่เป็นแซ่บครับ แจ่วพริกอ่อนว้าวแล้วก็นี่ก็ปิ้งไก่ของเฮาเด้อครับผมนี่ ปิ้งไก่แซ่บๆมื้อนี้ก็ได้กิน ของแซ่บนะครับ ปิ้งไก่กับแจ่วพริกอ่อนนะครับโอ้โหทีเด็ด ทีเด็ดเลยก็ว่าได้นะเพื่อนวันนี้ เป็นแซ่บครับ เป็นแซ่บดีครับเมนูมื้อนี้แซ่บหลายครับ